สวัสดีครับเพื่อนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับยามเช้าพุธ 14 ตุลาคม 2563 ครับ อยู่ที่บ้านสวนแช่มชื่นนะครับอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสงครามนะครับมารีวิวท่องเที่ยวชุมชนนะครับเป็นโฮมสเตย์น่ารักมากครับ บรรยากาศเงียบสงบห้องที่ผมพักอยู่ตรงนี้ครับอยู่ติด สระน้ำในบ้านเลย นี่ฮะ คืนละ800 บาทนะครับห้องพักสะอาดสะอ้านสะดวกสบาย หลับสบายมากหลับลึก7 ชั่วโมงรวดเลยครับ แล้วก็นี่ว่าเป็นสวนมะพร้าวนะครับที่มี ตามร่องนะฮะ ร่องน้ำเห็นเขาบอกพายเรือนี้ได้ด้วยนะครับ ก็เห็นบรรยากาศเผื่อใครยังไม่ เคยมานะครับอันนี้ก็ เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นนะครับมาถึงเมื่อคืน ประมาณ 3 ทุ่มนะครับก็มืดหมดไม่เห็นอะไร แต่ว่าได้สัมผัสกับความเงียบ แล้วก็บรรยากาศในสวนเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับ ตรงนู้นเป็นคลองดำเนินสะดวกทางนู้นนะครับ แล้วก็ กำลังจะเดินไป รับประทานอาหารเช้า ที่ถนนนะครับเนี่ย นั่นเป็นถนนใหญ่นะครับ แฟนรายการลองเช็คใน Google Map ดู บ้านสวนแช่มชื่นนะครับโอ้โหนี่เดิน ผ่านสวนมะพร้าวครับ โอ้โหได้อีกฟิลหนึ่ง ไปกินก๋วยเตี๋ยวครับเห็นเขาบอกว่าที่นี่มีบริการอาหารเช้าเป็นก๋วยเตี๋ยว นะฮะ นี่ เลี้ยงไก่ โหที่อยู่ลึกมากนะครับเข้ามาเนี่ย ดูดิครับ ลึกมากว่าจะเป็น100 เมตรมั้ง จาก ถนนใหญ่เข้ามา ถึงคลองดำเนินสะดวกตรงนั้นนะครับอันนี้ติดคลองนะฮะ เฮ้อเลี้ยงแพะแล้วเนี่ย นี่แพะเนาะ นี่แพะนะครับเนี่ย เลี้ยงแพะ สวัสดีครับ เลี้ยงแพะ แพะอยู่กับไก่ ระหว่างทางก็มี ระหว่างร่องน้ำแล้วกันนะฮะ ก็จะมีบัวด้วย โอ้โห ครับก็กำลังจะเดินมาถึงถนนใหญ่แล้วครับวันก่อนมา รีวิวที่ตลาดน้ำหลักห้านะครับไม่ไกลจากที่นี่เลยนะครับ ที่แหล่งท่องเที่ยวจะติดกันเยอะมากมี ศาลเจ้าพ่อสำเร็จก็ใกล้ๆตรงนี้นะครับ นี่ฮะมาถึงถนนใหญ่แล้วครับแช่มชื่นชวนชมไปวัดหลักสี่นี่ฮะ หลักสี่ก็คือคลองดำเนินสะดวกเนี่ยเขาจะวัดเป็นหลักเป็นหลักเป็นหลักนะฮะ4 หรือ 5 กิโลเนี่ยก็จะนับเป็นหลักหนึ่ง ไปอำเภอบ้านแพ้วทางนี้ครับ อำเภอบ้านแพ้วคือเข้าใจว่า ปกติสมุทรสาครเนี่ยเข้าใจว่าจะเป็นแบบทะเลใช่ไหมฮะมหาชัย แต่ว่าจะมีอีกโซนหนึ่งอย่างเงี้ยก็ เป็นโซนที่อยู่มีสวนมะพร้าวอยู่อัมพวาไปทางนี้ครับไม่ไกล ไม่เกิน20 กิโลนะผมว่า นี่ครับชีวิต คนแถวนี้
โอ้ยแค่ยิงยากถ้าไม่ยิงเข้าต้นคอยิงยาก
ไหน
ต้องยิงเข้าท้ายทอยไม่
โอ้ย ยิงเขาเบาเบาตาเลยดิ
ไม่ตาย
นี่มาดูฮะมีก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับนี่ บ้านสวนแช่มชื่นชวนชม มีร้านก๋วยเตี๋ยว นี่ฮะ เป็นที่ทานอาหารเช้า ของนักท่องเที่ยวที่มาพักสวัสดีครับ นักท่องเที่ยวมาพักที่นี่ฮะนั่งอย่างนี้เลยโห แล้วก็ อยู่ติดสวน ร่องน้ำของสวนมะพร้าวเลยนะครับใบบัว ดอกบัวไม่ใช่ใบบัวดอกบัวยามเช้าสวยงามมากนี่ฮะ โอ้โหเขามีอะไรทานมั่งนะฮะ แช่มชื่นชวนชิมมี ขนมจีนน้ำเงี้ยวส้มตำทอดก๋วยเตี๋ยวต้มยำ20 บาท กะเพราเสี่ยงดวง35เกี๊ยวปลาทอด อาหารเช้าเลี้ยงอะไรนักท่องเที่ยวครับผม
ข้าวต้มกับ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยฮะก๋วยเตี๋ยวเป็นเรือด้วยนะครับเนี่ย
ค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
โอ้ขอบคุณฮะเยี่ยมเลย หรือใครจะดื่มกาแฟก็ได้นะฮะ นี่ฮะก็มีให้นี่ ครับ ไม่
ชิมเลย
ของผมมาละนี่
ชิมชิม
ชิมค่ะ
สุดยอดไม่ต้องปรุงเลยไม่ต้องปรุงเลย
ชิมก่อนปรุงนะคะ
เชฟเป็นสุภาพบุรุษ
ลองดูก่อนดิ คำแรกนี่รู้เรื่องเลย
เชฟชุมชนเป็นสุภาพบุรุษนะครับ
คำเดียวรู้เรื่อง
ไหนชิม
ชิมก่อนชิมก่อน
โหอร่อยมาก อร่อยมากหนูจิ๊บชิมนี้ครับ แน่นอนมากเลยนะ โอ้โห
ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงอ่ะมีอะไรบ้างนี่ฮะชามนี้ นักท่องเที่ยวยามเช้า
20 บาท
อร่อยมาก ต้มยำนี้มีน้ำตาลโตนดด้วยป่ะครับ
อ๋อใช่ค่ะ
โอ้โหแน่นอนมากเลยเห็นไหม
น้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลโตนดนะคะ
น้ำตาลมะพร้าวเหรอฮะ
ใช่ค่ะ เราจะ แต่ช่วงนี้มันหยุดตาล
ครับ
ขึ้นเองเคี่ยวเอง ในครัวเรือน
เคี่ยวเองด้วย
ค่ะ
โอ้โห สุดยอดมาก เนี่ยใครคิดว่าสมุทรสาครเนี่ยจะมีแต่ทะเลนะ มหาชัยไม่ใช่นะครับในสวนนี้มี บ้านสวนด้วย เส้นก็เหนียวนุ่ม ชามละ20 บาท แต่นักท่องเที่ยวนี้ คนที่มานอนฟรีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
และชามที่สองก็เสีย
ไม่เสียหรอก
ไม่เสียอ๋อชามที่สองก็ไม่เสีย
ทานจนกว่าจะอิ่ม
โอ้โห
โอ้
แน่นอนมาก
<laughs> มีอยู่อาทิตย์ที่แล้วทาน คนหนึ่ง6 ชาม
โอ้โห
ต้องมี limit บ้างนะครับ
มื้อเช้าที่นี่มะพร้าวครับ เป็นไงเที่ยวกับมะพร้าว อาจารย์เสกไปหลายจังหวัดฮะ
อร่อยครับอร่อย
มะพร้าวสมุทรสาครริมคลองดำเนินสะดวก โอ้โห มันหวานชื่นใจ
ชื่นใจมาก นี่ต้องลองดูนะ
อย่าลองจิบสักคำดิจิบสักอึกดิอ่ะ ยังไงนี่ไปหลายจังหวัดชิมรสชาติน้ำมะพร้าวแต่ละที่ มันหอมกว่านะ
ค่ะ
หอม
ดีกว่าเมื่อวาน
ทางจังหวัดอื่นเขาก็ยอมเหมือนกันนะเขาบอกว่าน้ำดินมันไม่เหมือนกัน นี่ฮะเสิร์ฟน้ำมะพร้าวสดๆ เพราะข้างหลังเป็น สวนมะพร้าวครับหอมๆผมต่อแบบแห้งนะครับเพื่อนๆต่อแบบแห้งนะฮะ ความน่ารักของที่นี่ครับนี่มีน้ำซุปให้ด้วยฮะถ้วยเล็กๆนี่มีกุ้งแห้งเหยาะเข้ามา
อ๋อเขาจะมา นี่คนเพาะถั่วงอกอยู่นี่ค่ะ
อ๋อถั่วงอกมาส่งแล้ว นี่ครับนี่เพาะเองถั่วงอก นี่ฮะดูแห้งดูแห้งคลุกคลิก แน่นอนก็ต้องมีส่วนผสมของ น้ำตาลมะพร้าวนิดนึงนะฮะ
นะ รถเก๋งเสีย
แห้งแบบแห้งฮะ อือหือ ไข่ต้มยำสายหวานนิดๆต้องชอบ โอ้โห น้ำซุปกลมกล่อมมาก
เปล่าพี่ชายข้าวโพดกินดิบได้
น้ำซุปกลมกล่อมมากฮะ
สวัสดีจ้า มันก็อร่อยดีอะแต่สำหรับหนู
ครับเพื่อนๆครับหลังจากทานอาหารเช้านะครับก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะครับเดินจาก ถนนใหญ่เข้ามานี้ครับโอ้โห เพื่อจะไปที่คลองดำเนินสะดวกนะครับ แล้วก็อยากจะให้ เพื่อนๆนะครับได้เห็นบรรยากาศนะครับนี่ฮะ นี่เป็นสระน้ำในบ้านนะครับ ในบ้านแล้วก็ห้องที่ผมพักก็คือนู่นเลย ห้องนู่นมี3ห้องที่เรียงกันอยู่ นะครับมีศาลากลางน้ำด้วย มีศาลากลางน้ำแล้วก็มีศาลาตรงนี้ ของดำเนินสะดวก อยู่ตรงนี้ครับ เห็นเจ้าของนะครับคุณครูท่านบอกว่า มีหลังใหญ่เลยอยู่ตรงนี้อีกหลังหนึ่ง ให้ได้พักกัน นักท่องเที่ยวที่มานะครับ ไม่รู้หลังไหนบ้างนะครับ ถึงคลอง